สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองวันนี้ ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 63 ราคาทองโลกดิ่ง อัปเดตรอบเช้ามาชมราคาทองกันครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมรอบเช้านี้นะครับ เรามาอัปเดตราคาทองคำโลก Gold Spot กันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้มีการเปิดตลาดที่ 1,939 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สูงสุดที่ 1,937.5 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ต่ำสุดที่ 1,914.49 และปิดตลาดที่ 1,925 นะครับ ก็มีลบไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ซึ่งก่อนเมื่อคืนนี้มีการปิดตลาดทางนิวยอร์กนะครับ ก่อนปิดตลาดนะครับ ที่แอดมินดูอยู่ที่ 1,915 นะครับ ก็ยังมียอดดิ่งลงมาอีกนะครับ ยังดิ่งมาต่อเนื่องเรามาอัปเดตกันต่อนะครับ ว่าวันนี้สถานการณ์จะเป็นเช่นไรนะครับ ซึ่งค่าเงินบาทเปิดอยู่ที่ 31 บาท 46 สตางค์ สูงสุดที่ 31 บาท 52 ต่ำสุดที่ 31.44 และปิดที่ 31.44 ครับผม ราคาทองคำแท่ง 96.5% รอบเช้านี้ รับซื้อที่ 28,800 บาท ขายออก 28,900 บาทครับ เรามาดูราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมกันนะครับ ครึ่งสลึงรวมแล้วนะครับจะอยู่ที่ 3,787 บาท 50 สตางค์ ต้องขอเน้นย้ำกันอีกนะครับว่าค่าพรีเมียมในแต่ละร้านนั้นอาจจะไม่เท่ากันนะครับ 1 สลึงขายออกประมาณที่ 7,375 บาทครับ 2 สลึงอยู่ที่ 14,550 บาทโดยประมาณ น้ำหนัก 1 บาทขายออกประมาณ 28,900 บาท น้ำหนัก 2 บาทขายออกประมาณ 57,750 บาท น้ำหนัก 5 บาทขายออกที่ประมาณ 143,500 บาท และน้ำหนัก 10 บาทอยู่ที่ 287,000 บาทครับ ส่วนราคาทองรูปพรรณ 96.5% เช้านี้ รับซื้ออยู่ที่ราคา 28,288 บาท 56 สตางค์ ขายออกอยู่ที่ราคา 29,400 บาทครับ เรามาดูราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านค่ากำเนิดนั้นอาจจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับลวดลายและโปรโมชั่นของแต่ละร้านด้วยนะครับ น้ำหนักทองครึ่งสลึง ขายออกอยู่ที่ 3,650 บาท รวมค่ากำเนิดโดยเฉลี่ยประมาณ 500 บาท จะอยู่ที่ 4,150 บาทครับ 1 สลึงรวมค่ากำเนิดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,950 บาท 2 สลึงรวมค่ากำเนิดเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 350 บาท น้ำหนัก 1 บาท รวมค่ากำเนิดเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 30,400 บาท น้ำหนัก 2 บาท รวมค่ากำเนิดเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 59,900 บาท น้ำหนัก 5 บาท ขายออกประมาณที่ 149,500 บาท และทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดเฉลี่ยน้ำหนัก 10 บาทนั้น ขายออกที่ประมาณ 298,000 บาทครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ